สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับสาวหวึ่งพารวย Channel นะคะ พี่น้องจ๋าสวัสดีพี่ๆ FC ทุกๆท่านนะคะ สวัสดีทั้ง FC เก่าแล้วก็ FC ใหม่นะคะ พี่น้องจ๋าเช่นเคยนะคะ วันนี้น้องหวึ่งก็มีแนวทางฮานอยสูตร 1 เม็ดเดียวนะคะ น้องหวึ่งมีสูตร 1 ธรรมดานะคะ พี่น้องจ๋าสูตร 1 เฉยๆแล้วก็สูตร 1 เม็ดเดียวนะคะเดี๋ยวจะสับสนกันเนาะ สำหรับของวันที่ 11 นะคะเดี๋ยวไว้ก่อนเนาะเดี๋ยวเรามาดูผลของวันที่ 10 กันก่อนนะคะ นอยเฉพาะกิจนะคะ พี่น้องจ๋านอยเฉพาะกิจออก 972 นะคะ 972 ข้างล่าง 78 เนาะ72 ก็เข้าตัวกลับนะคะ พี่น้องจ๋าเข้า 27 นะคะ ส่วนบนหลุดไปนะคะ พี่น้องจ๋าเพราะว่าน้องหวึงให้รูด 2 เนาะ พิเศษบนออก 059 ล่าง 75 หลุดนะคะ วันนี้ 5 กับ 9 มาเยอะเลยนะคะ พี่น้องจ๋า7 ด้วย ส่วนน้อยปกตินะคะออก 771 แล้วก็ 69 นะคะ น้องหวึงก็หลุดนะคะ พี่น้องจ๋าVIP ออก 959 หลุดนะคะ ส่วน 26 มานะคะ พี่น้องจ๋า เด่นที่ 2 26 ตัวที่น้องหวึงชอบด้วยนะคะ อันนี้ก็เข้าไปเนาะรอบนี้ก็เข้าไปเฉพาะกิจตัวกลับนะคะแล้วก็ VIP ล่างตรงๆนะคะ ตัวที่น้องหวึงชอบด้วยนะคะ ของเมื่อวานก็เข้าไป2คู่เนาะ53 กับ 51 นะคะ พี่น้องจ๋า วันนี้ ก็เข้าไป26ตรงๆนะคะ ส่วนเฉพาะกิจเข้าตัวกลับนะคะ พี่น้องจ๋าก็ยินดีกับท่านที่ตามสูตร1เม็ดเดียวด้วยนะคะ ใครโชคดีกะ คอมเมนต์บอกน้องบึงด้วยนะคะ พี่น้องจ๋าจะได้มีกำลังแรงใจทำแนวทางออกมาแบ่งปันเนาะ มาตามต่อกันของวันที่ 11 นะคะ มาดูของวันที่ 11 กันก่อนนะคะ พี่น้องจ๋าโอ้ขากล่องน้องบึงกระยุกเดี๋ยวน้องบึงเขียน วันที่ก่อนนะคะ พี่น้องจ๋า วันที่ 11 เนาะ11 สิงหาคม 2564 นะคะ แนวทางฮานอยนะคะ พี่น้องจ๋า สูตร 1 เม็ดเดียวนะคะ อันนี้เม็ดเดียวนะคะ ก่อนไปรับชมนะคะ พี่น้องจ๋า มาฟังคำเตือนกันก่อนนะคะ คำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชคไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดเด็กต่ำกว่า 18 ปีควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครองโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ แนวทางตัวเลขก็จะมีเข้าบ้างหลุดบ้างนะคะ พี่น้องจ๋าปะปนกันไปเนาะเพราะว่าน้องหวึงก็ไม่รู้ว่าจะออกตัวไหนนะคะ พี่น้องจ๋าคำนวณไปตามสูตรแล้วก็อยากนำมาแบ่งปันนะคะ สำหรับของวันนี้นะคะ พี่น้องจ๋าของวันที่ 11 สิงหาคม 2564 เนาะ น้องหวึงก็จะให้รูดที่ 4 นะคะ รูด 4 นะคะ พี่น้องจ๋าก็จะมี 40 41 42 43 44 45 นะคะ พี่น้องจ๋า 46 47 48 49 นะคะ เดี๋ยวเรามาดูตัวที่น้องหวึงชอบนะคะ เดี๋ยวนะคะพี่น้อง น้องหวึงขีดแบบนี้ไว้ก่อน รูด 4 นะคะ วันนี้สูตร 1 เม็ดเดียวนะคะ 4 ที่น้องหวึงชอบนะคะ 44 นะคะ พี่น้องจ๋า 43 47 แล้วก็ 49 นะคะ หรือว่าชอบตัวไหนก็สามารถเลือกดูได้นะคะ อันนี้คือน้องหวึงชอบส่วนตัวนะคะ ใครชอบก็จดไว้แคปไว้ได้ค่ะ เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะคะ พี่น้องจ๋า โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ แนวทางตัวเลขก็จะมีเข้าบ้างหลุดบ้างนะคะ พี่น้องจ๋าปะปนกันไปเนาะ สำหรับวันนี้น้องหวึงก็ฝากไว้เท่านี้นะคะ ไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ พี่น้องจ๋ารวยๆเฮงๆนะคะ สุขภาพแข็งแรงกันทุกท่านค่ะ ไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ